สะออนแฮงๆครับ นะ ผักหวาน สินค้ามีราคานี่ ค่อยๆ ลิ <laughs> ใบพวกนี้ อีกหน่อยหนึ่งนะครับ อีกหน่อยหนึ่ง หลังจากถืกฝนนี่แหละครับพี่น้อง มันสิออกบักคักเลยแหละ ยอดงามนะครับ เบิ่ง ครับ ตูนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับ มื้อนี้กะพาพี่น้องเฮามานะครับ ย่างเลาะ นี่แหละสวนเกษตรเฮาคือเก่านะครับพี่น้อง ตอนนี้กะ เมื่อคืนนี่ครับ ฝนตกจนน้ำไหลทางนะครับเด้อ นี่ พอดีกะนี่แหละ พวกผักบุ้งผักหวานกะได้แต่งนะครับ ลิ หวานสงสัยหลานมาลิให้นะครับนี่ ลิแบบนี้เราก็ต้องแต่งกิ่งมันพร้อมนะครับเด้อ ตัวนั้น นี่ก็กำลังออกหน่วยบ่พี่น้อง แบบนี้ ลักษณะแบบนี้ หลายต้นอยู่นะครับ แต่งบ่ทันเบิดอยู่ หมู่ออกก็ออก หมู่กินก็เก็บกินบ่ทันดอกครับพี่น้อง ถ้าเฮากินซื่อๆ เก็บกินบ่ทันนะครับ เบิ่ง ยอดของเขา ยอดผักหวานอ่อนนะครับ ต้นเดียวนี่จบเลยนะครับ แกงใส่เห็ดมื้อวาน แกงใส่เห็ดไอ้หยังอะ เห็ดนางฟ้านะครับ โอ้ อย่างแซ่บเลยนะครับนี่ ยอดคือพร้อมเก็บนะครับนี่ ต้องได้เก็บแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าเกินนี้บ่ได้ เดี๋ยวมันแก่นะครับ ครับ ผู้ใดมาลิเอายอดแทงมันขึ้นนะครับนี่ ยอดโกกมันตัวนี้ บักขามแปรก็เริ่มเป็นฝักหน่วยใหญ่แล้วนะครับ ค่อยๆทยอยแก่นะครับ ส่วนผักหวานนั่นก็นี่แหละ เบิ่งยอดมันเอาครับพี่น้อง งามแฮง บักขามแปรมันเริ่มพุ่มใหญ่ ผมก็ต้องแต่งกิ่งออกนะครับ หลังจากปีนี้แหละผมสิตัดออกนะครับ ตัดแต่งกิ่งใหม่ มันคุมผักหวาน เพราะผักหวานดูในหั่นครับ มันเต็มเลยนะครับ มันคุมต้นผักหวานโพด นี่ครับ มีแต่ยอดงามๆ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยต้องได้ลินะครับ ได้เด็ด ต้นเดียวแกงอิ่มเลยนะครับนี่ต้นนี้ เบิ่งพี่น้อง สะออนแถมแฮงถืกฝนนะเบิ่ง เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักอีหลีนะครับ จนน้ำไหลทางนะครับ พอดีกับตัดหญ้า ต้นไม้ต้นไรก็ที่พอดีนะครับ ตัวนี้ <coughs> สุดยอดนะครับ นี่ จากพื้นที่บ่มีหยังพี่น้อง มาปลูกผักหวานก็ได้กินนะครับ ปลูกบักขามแปรก็เริ่มเป็นหน่วยนะครับนี่ เริ่มแก่เริ่มหยังแล้วนะครับ ผักเกะ นี่เห็นบ่ บักขามแปร บักขามเทศเฮานี่แหละ บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาหยังเลยนะครับ ตัวนี้ บักขามเทศเฮา เกษตรยักษ์นะครับ เพชรโนนไทยมีอยู่ประมาณสี่ต้นนะครับ แต่ว่าเกษตรยักษ์มีอยู่หลายต้นแล้วครับ มันใหญ่นะครับ ใบน้อย ต้นใหญ่เฮาต้องแต่ง นี่แหละ ต้องแต่งออกนะครับ หลังจากเขาเป็นหมากเป็นผลเบิด เฮาก็ต้องแต่งนะครับเด้อ เพราะมันอยู่ในป่าผักหวานนะครับ หวาน เดี๋ยวลูกของเขาอะ แต่ว่าแมงหลายนะครับเด้อ แมงหลาย เดี๋ยวกำลังติดใหม่ ติดหมาก หลายต้นอยู่นะครับ อันนี้เป็นเพชรโนนไทยนะครับเด้อนี่ นี่เพชรโนนไทยนี่เป็นต้นจั่งซี้นะครับ แต่ว่าเกษตรยักษ์มันต้นใหญ่นะครับ เฮาต้องแต่งกิ่งนะครับ มันใหญ่โพด มันคุมหลายโพด นะครับ ต้นนี้บ่ได้แต่งนะ กำลังออก เยอะเลยล่ะครับ ย่อยซ้ำสะอยู่ บักขามเปียกก็ได้ <coughs> นี่ยังคักพี่น้อง นี่ อีกจัก 4-5 มื้อได้การเลยนะครับ หญ้าก็เร็วๆครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องให้มันยาวกว่านี้จึงมาตัดอีกนะครับ นะ เบิ่งเอา ยอดของเขา งามนะครับ บ่ทันได้ได้นะครับเด้อพวกนี้ อีกหน่อยหนึ่งนะครับ อีกหน่อยหนึ่ง หลังจากถืกฝนนี่แหละครับพี่น้อง มันสิออกบักคักเลยแหละ ยอดงามนะครับ เบิ่ง ผักหวานนะครับ ยอดทองนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ หมู่เนี่ยมันคุมนะครับ เฮาต้องแต่งเบิด ต้นนี้แฮงยาวสูงคักนะครับ ต้นนี้ เฮาต้องเอาต้นมะขามแปออกปุ๊บ ให้ผักหวานได้ขึ้นนะครับ เรื่อยๆออก แต่งใหม่เบิดเลยนะครับ นี่แหละ หน้าแล้งปีหน้าครับ จัดการเบิดเลยนะครับ เอาให้เกลี้ยงไปเลยนะครับ <coughs> สวนผักหวาน ก็เริ่มออกคือกันนะครับ เนี่ยมันเริ่มเป็นหน่วยนะครับเด้อ นี่ไหม เป็นหน่วย จักมันได้ติดบ่ติดผมก็บ่รู้นะครับ หน่วยมันก็ได้ เป็นแทบทุกต้นเลยครับ หมากหน่วยของเขานะครับ เต็มเลย ยางนาปลูกคราวเดียว เหี่ยวเหี่ยว เพชรโนนไทยนะครับตัวนี้ เพชรโนนไทยมันบ่ค่อยใบหนาดอก ต้นนี้ก็มันพอแกงแล้วต้นนี้พี่น้อง มันต้องได้ลินะครับเพื่อ อันนี้แก่ เริ่มแก่แล้ว เห็นบ่ ยอดงาม ยอดสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ ฝนตกแฮงอยู่มื้อนี้นะ นี่ครับ พอดีเพิ่นมาเอาต้นกล้วยนะครับเด้อ เอากล้วยไปให้หมูว่าซั่น หมูจี้ หมูจี้นั่นแหละ ปื๊ด ต้นนี้มันพอกินได้แล้วต้นนี้ <laughs> พอเด็ดไปกินไปขายได้แล้วนี่ต้นเดียวนี่ หมู่นี้เด็ดไว้ แต่บางสองสี่ห้ามื้อว่าหั่นนะครับ กำลังแตกมาอีก หมู่ที่ว่าเฮาบ่ได้มันก็แก่นี่ นี่ แกงได้คือเก่านะครับ หมู่นี้ ฝนลงมันก็ปานหยังแหละครับ ทั้งต้นไม้ต้นไหล ทั้งมันผมนะครับ ออกเต็มนะผมว่า ต้นนี้มันลิ ออกหน่วย ออกยอด เรื่อยๆนะครับ โอ้ย มื้อนี้แก่แล้ว ได้บ่ ได้บ่ เอาอีกละ โอ้ย เจ้าเอาไว้ไหน ขี่รถลงกลับไปเบิ่ง ทันดอก เขาบ่ทันมีคนออกมานาดอก ต้นบักตะกบเบิ่งพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เฮาแต่งนะครับ กำลังพร้อมปรุง ขายได้เบิดนะครับนี่ ไอ้ผักคงผักขาเฮานี่ แฮ่งถืกฝนแฮ่งตาสิแตกดีนะครับนี่ ตัดให้มันจำๆเลยแฮ่งดีครับผักขา ทันได้แต่งเบิดดอกพี่น้อง ตัดเสร็จแล้วเฮาก็ลิใบลิหยังมันออกดีๆนะครับ มันออกให้เฮาใหม่เบิด เนี่ยจังซี่นะครับ เริ่ม คืออยู่พื้นที่หม่องนี้นะครับ อาหารเพียบเลยนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ นี่ต้นนี้มันอยากออกอีกนะครับ ใบมันกำลังพร้อมสิหล่น นี่ แม่นเฮาบ่หลีมันก็ออกของมันเองนะครับ นี่ นี่ต้นอะไรเอ่ย ต้นแคเฮาก็เริ่มล้มไปเองแล้วนะครับ ฝนก็แฮงพอดีเลยครับ เมื่อคืนนี่ ยางนา ใหญ่เอา ใหญ่เอา เร็วคัก ที่บ่ได้กินเห็ดปีหน้าติบ่ พี่น้อง ต้องได้หลี ก็พาเบิ่งผักหวานนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ ผักหวานนะครับ แหม หมู่นี้ยังคักครับพี่น้องเอ้ย หมู่ที่บักขามแปรมันคุ้มมันก็หลายนะครับเด้อ หลายต้นเติบอยู่ เบิ่งนั่นนี่ นั่นนี่นะ <laughs> ต้นนี้ใหญ่คัก ลำต้นใหญ่ ช่อก้านใหญ่นะครับต้นนี้ เพีย ก้านมันใหญ่กว่าหมู่เลยนะครับ มันสิขึ้นไปเรื่อยนะเบิ่ง มื้อนี้เฮาสิบ่กินมันนะครับ เฮาสิปล่อยมันขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นบ่ ตาสะออนเด้พี่น้อง คันเฮาเฮ็ดเกษตรได้นะครับ คันได้ย่างเข้าสวนนะบ่อยากออกเลยนะครับ ผมสิบอกให้ ต้นนี้คือใบใหญ่กว่าหมู่เลยพี่น้อง <laughs> นี่นะ มันถืกโพนพอดีซะแล้ว นี่ มันเบิ่ง ยอดทองใหญ่นะครับ นี่เบิ่งยอดมันใหญ่อีหลีนะครับ เบิ่ง ป๊าด ผมย้านแต่คนมาหลีของผมนะครับ ผมสิปล่อยเอาลำต้นของเขานะครับ เห็นบ่ เออ ตัด เดี๋ยวตัดเอา เดี๋ยวพาไปตัดอยู่ข้างหลังอีก เอากล้วยนะครับ เอาต้นกล้วยไปให้หมูจิต แจกนะครับ บ่ได้ขายเด้อ ให้เพิ่นเอาไป ให้หมูให้หยัง มาเบิ่งเรื่อยๆก็ได้ดอก เพราะว่ากล้วยมันเริ่มแก่หลายแล้ว กล้วยมันแก่ มันต้นมัน เฮาก็เอาโยนให้ปลา เออ เออ เบิ่งยอดต้นนี้นะ คือพี่น้องเบิ่ง มันพอหลินะครับตัวนี้ คือเอาไปขายก็ได้หลายบาทนะครับ นี่นะ แถมฝนมาลงจังซี่ ถืกห้ำฮอดดอกบักม่วง ห้ำทุกๆอย่างเลยนะครับ มันตกแฮงนะ แต่ละบักม่วงก็สิติดอย่างดีนะครับพุ่นนะ กักสากเลยนะครับ มันมีหลายอย่างที่เฮาปลูก คือผมน่ะปลูกแบบเกษตรเชิงมั่วเลยนะครับ ที่ผมบอกพี่น้องนะครับ ผมปลูกทุกอย่าง คิดได้อันใดปลูกอันนั้น นี่ครับ แหม ตัวนี้กำลังแทงขึ้นนะครับเนี่ย ผมย้านคนมาเด็ดของผมตรงนี้นะครับ ผมเอาลำต้น ไปปองไหนอีก นี่ครับ อันนี้ก็ต้องได้ลินะครับ นี่ตัวนี้ มันเริ่มแตกแล้ว <coughs> พี่ อันนี้แฮงคักครับ เบิ่ง มือมันแตกคักแตกเนี่ย ปื๊ด นี่ ผมย้านแต่คนมาเอาตรงปลายมันนี่ครับ เวลาเฮาบ่อยู่สวนแล้วเขาเด็ดบ่เป็นนะครับ ปื๊ด <laughs> เบิ่ง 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 ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง ตาสะออนแฮงแฮงครับ นะ ผักหวาน สินค้ามีราคานี่ ค่อยๆ ลิ <laughs> ใบอ่อนมันติแตก ตัวนี้มันบ่ได้ลิเด้อครับ มันงอกของมันเอง งอกของเขาเองนะครับ ก็หลายต้นอยู่ เนี่ย พวกนี้มันถืกต้นไหน บักขามแปรมันคุม ถึงตัดถืกเครื่องตัดหญ้ากับพอง หลายต้นอยู่ครับ ถืกเครื่องตัดหญ้า มันทันได้สอดขึ้นมาอยู่ มันนี่แก่แล้ว พร้อมลิแล้วนะครับ นะครับ หัก ผักหวานเฮา ขี้ดินทรายเด้อครับเด้อ เป็นขี้ดินทราย ขี้งัวบ่ได้ใส่ดอกพี่น้อง มันก็มีแต่หญ้าแต่ยูเฮานั่นแหละ พวกขี้งัวก็ตะโดนแล้วล่ะใส่ แต่ว่ามันก็หลายปีแล้วเนาะ <coughs> บักเขียบกำลังป่ง นี่ มีบักเขียบเด้อครับเด้อนี่ บักเขียบก็หลายร้อยต้นอยู่ แต่ว่าจักมันสิได้บ่ เพราะว่าทดลองนะครับ ได้เท่าใดก็ตามบ่เป็นหยัง วันตามมันเกิดนะครับ หรือว่าเหลือจัก 10 ต้นก็ยังดีครับ สำหรับบักเขียบเฮานี่ กำลังป่งขึ้นอีก มันต้องแต่งกิ่งตอนมันใหญ่ๆจักหน่อยนะครับ แต่งกิ่งไว้นะครับ ไอ้ต้นนี้นะเบิ่ง ลูกหลง ลูกหลง ผักหวานลูกหลง นี่ผักหวานลูกหลงนะครับ แต่ที่มีบักม่วงสองต้นนะครับ อยู่ในป่าผักหวานอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าไอ้บักม่วงอิหยังบุพี่น้อง เดี๋ยวคิดก่อน มันหลายพันธุ์พุ้นน่ะ ติดหน่วยเบิดนะครับนี่ เนี่ย ติดเบิดเลยปีนี้ บักม่วงแรด โอ้ บักม่วงที่แซ่บๆมันนะพี่น้อง เขาเรียกว่าบักม่วงแรดนะครับนี่ ติดหน่วยอย่างดีนะครับ ตัวนี้ บักม่วงแรดมีอยู่สี่ต้นนะครับ บักม่วงแรดเรา เข้ามาในสวนนี่แหละผมบ่อยากออกเลยนะครับ อีหลี มันมีแต่แนวเป็นตาเบิ่งนะครับ โอ้ หญ้ายูก็ได้ นี่เร็ว เป็นหน่วยหลายอย่างนะครับ อันนี้รู้สึกว่าสิเป็นบักม่วงคิวๆนะพี่น้อง แต่มันติดมาได้จังใดบุนี่ มันบ่ค่อยปานใดดอก ตัวนี้นะครับ โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะไปเบิ่ง ติดตามเบิ่งคลิปหน้า ผมพาพี่น้องไปเบิ่งหยังนะครับ มื้อนี้ก็เบิ่งป่าผักหวาน เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปนะครับ สำหรับคอเกษตรนะครับ สวนไพฑูรย์นะครับเด้อ นี่ เห็นบ่ มีแต่อยู่ในสวนเจ้าของนะครับ โดยส่วนมากที่เฮาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ อัปเดตนะครับ ต้นไม้ต้นไหลในสวน คือหลากหลาย ผู้ใดมาเห็นแล้วนี่ต้องนะครับ อยากเฮ็ดนะครับ เพราะผมก็เริ่มจากบ่มีหยังเลยนะครับ เป็นพื้นที่ว่างเปล่าเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ที่ดินซื่อๆ แล้วก็บ่มีต้นไม้ต้นไหลพอต้นนะครับ อยู่นี่ แต่ว่าทุกมื้อนี้นะครับ เบิ่งเอาโลด จากการปลูกผสมเล็กผสมน้อยนะครับ ไปเรื่อยๆ ลงไปทีละน้อย นี่ยางนาคือกันนะครับ มันบ่แม่นว่ามันมาเองนะครับ เฮาเอามาลงทีละน้อยนะครับ มันหม่องใดมันขาด เดี๋ยวผมก็จะเอามาลงอีกนะครับ มันแถวๆนั้น นี่ แล้วยางนาก็จะเอามาลงอีกพร้อมนะครับ อีกเป็นหลายร้อยต้นนะครับ ยางนา ผมจะเอามาลงนะครับ โอเคพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ